ขอโทษเราลืมอ่ะทุกคน ไม่ได้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนกลับมาเจอกับแพรแล้วนะคะ ที่ช่อง Only Half ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ แพรจะมาสอนเพื่อนนะคะ เล่นเพลงคลั่งรักนะคะ ที่แพรลง cover ไปเนาะก็ถ้าใครดูแล้วนะคะ วันนี้แพรจะมาสอนตามที่แพร cover เลยนะคะ ก็เพลงนี้คอร์ดไม่ยากนะคะ มีคอร์ด5คอร์ดหนึ่งโผล่มาคือคอร์ด FM ค่ะงั้นเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ก็ถ้าสมมติว่าใครนะคะจะเล่นไปคีย์ปกตินะคะ ให้จูนกีตาร์ down นะคะ ไปที่คีย์ EB ก็ลดกีตาร์ลงครึ่งสายนะคะ ส่วนแพรนะคะจะหนีบ capo ไปไว้ที่ fret 4นะ คือมันจะสูงมากเลยนะคะทุกคน แต่ถ้าใครแบบอยากได้ feel ไม่สูงเท่าไหร่แพรแนะนำ fret 2กำลังโอเคนะคะ งั้นเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน เย้ คอร์ด DM ก็จะจับแบบนี้ค่ะ 1 2 ต่อไปเป็นคอร์ด AM ค่ะ ก็จะเป็น 1 2 3 DM ค่ะ 1 2 3 คอร์ด G ค่ะ ก็จะเป็น 1 2 3 คอร์ด F ค่ะ แพรเราจับแบบนี้นะ ก็ 1 จะเป็น 2 สายล่างนะคะ 1 2 3 4 ต่อไปคอร์ด FM ค่ะ ก็จะแบบนี้ 1 2 3 สำหรับ verse แรกนะคะ ที่แพรจะสอนเนาะทุกคน แค่คุณยิ้มมาสบตาแค่ครั้งเดียวนะคะ ตีคอร์ดจะเป็นการตีแบบอันนี้เป็นแบบหลักเลยนะคะ เป็นการดึงตบเนาะ ก็จะดึงแบบนี้ เบส ดึงตบ ดึง เบสตบ เบส ดึงตบ ดึง เบสตบ ก็คือเบสแล้วก็ดึง3สาย แล้วก็ตบ แล้วก็ดึง4สาย แล้วก็เบสตบ ประมาณนี้ แต่มันจะไม่ใช่จังหวะนี้ มันจะจังหวะแบบเบส ดึงตบ ดึง เบสตบ ได้ปะ ลองแบบมีเนื้อเพลงนะคะ แต่แพรจะไปช้าๆเนาะ ก็เอาลองท่อนแรกก่อนนะคะ 1 2 3 แค่คุณยิ้มมาสบตาแค่ครั้งเดียว ก็เหมือนว่าโลกนี้มีแค่คุณ ยังบอกไม่ได้ ทำไมไม่เข้าใจ นี่รอยยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหว พอท่อนไหวใน cover ของแพรนะคะ แพรจะใช้วิธีการแบบ ดึงสี่สายปุ๊บ แล้วก็ 6 5 6 ให้แบบมันมี feel down ๆหน่อย มันก็จะประมาณนี้ ดึง 6 5 6 ส่วนท่อนสั่นทั้งใจก็เหมือนกัน แล้วก็ดึงอีกที ดึง 6 5 6 ได้ปะ อ่ะลองเดี๋ยวนะนี่รอยยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหว สั่นทั้งใจ พอท่อนคลั่งรักจนคลั่งรักคุณจนไปไหนไม่ได้แล้วท่อนนี้นะคะแพรจะใช้วิธีการดึง2ครั้งแล้วก็ตบแล้วก็ดึงดึงเดี๋ยวจะให้ดูคลั่งรักคุณจนไปไหนแล้วก็ตบ ดึงดึง ลองกับเนื้อค่ะ เอาตั้งแต่ท่อนนี่รอยยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหวเลยแล้วกันเนาะก็แบบนี่รอยยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหว สั่นทั้งใจ คลั่งรักคุณจนไปไหนไม่ได้แล้ว พอท่อนคอรัสก็เหมือนเดิมเลยค่ะใช้วิธีการดึงตบหมดเลยเนาะมันก็จะเป็น1 2 3แค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มทีไร ก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไป แค่คุณยิ้มทีไร ก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี พอท่อนนี้หยุดน่ารักสองทีหยุดน่ารักสักทีดึงสองครั้งนะคะจะเป็นหยุดน่ารักสักวัน จะได้ไหม ประมาณนี้ค่ะทุกคนเนาะก็จะเป็นแนวที่แพร cover นะคะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะวันนี้แพรไปแล้วค่ะทุกคนก็ถ้าใครอยากให้สอนเพลงอะไรอีกนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยนะคะแล้วก็รอหน่อยนะคะทุกคนบอกว่าช่วงนี้แพรเปิดเทอมแล้วเนาะโอเคไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย
Kimi No Toriko になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。